ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ อ่า หืม อืม ดู ชมเหมือนชะมด เอ้ยไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะอะไรนะ
ถ้าถามอยากรู้ว่าจำไหนอ่ะอยากมีตัวเดียวอ่ะ
เบบเบบ
ไอ้ตัวตายอ่ะตัวตายอ่ะที่อยู่
เจ้าเบบ ดูดิกินนมด้วยเห็นไหม อือหือ โอ้โหเขาขอมั่งนะเนี่ยตัวใหญ่ฮะ
น้องก็อาจจะไม่ได้กินจากท้องป่องแล้ว
หิว
ถ้าชอแทมันจะวิ่ง
ดูดิ เขาขอเนาะขอกินอ่ะฮะ
ให้ตัวเล็ก
มีรับได้แต่ว่า
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่หิวอ่ะ